อันนี้ใส่อะไรคะ
เราจะใส่พริกเพิ่มนะคะอร่อยตรงนี้ตรงผักมันเป็นเผาชาแต่เป็นผักดอง
แล้วมันรสชาติลองชิมรสชาติท่านผู้ชมแล้วก็อธิบายท่านผู้ชมดู
อยู่นู่นก็แดก
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kook Kai นะคะเทยไทยในไต้หวันนะคะในรายการไม่เลือกแดกนะคะ
อยู่ไหนก็แดก ฉันอยากจะแดก
ไม่เลือกแดก
ตอนนี้ Kook Kai อยู่ที่
ไม่เลือกแด
เมืองเกาสงที่ไต้หวันนะคะวันนี้กุ๊กไก่จะพาทุกคนมากิน
ก อันนู้นก็แดก อันนั้นก็แดก
สุกี้หม่าล่าที่ไต้หวันร้านนี้
อันไหนก็แดก
น้องสาวคนนี้บอกว่าเด็ดมากเลยค่ะ
ไม่เลือกแด ก
นี่ค่ะ
อยู่นู่นก็แดก อยู่ไหนก็แดก ฉันอยากจะ แดก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อันนู้นก็แดก อันนั้นก็แดก อันไหนก็ แดก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อยู่นู่นก็แดก อยู่ไหนก็แดก ฉันอยากจะ แดก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อันนู้นก็แดก
ค่ะเข้าไปข้างในค่ะเดี๋ยวไปสั่ง
อัน นั้นก็แดก
臭豆腐麻辣
อันไหนก็แดก
ก็ต้องปูหม่าล่าเนี่ย
两个
ไม่เลือกแด
ตาล่าไหม
大辣。
ตาล่าเดี๋ยว
ก อยู่นู่นก็แดก
อะไร
给我们泡菜多一点哦。
อยู่ไหนก็แดก
谢谢。
เขาใช้
ฉันอยากจะแดก ไม่เลือกแดก
ใช้จะเป็น
อันนู้นก็แดก อันนั้นก็แดก
ทั้งหมดเดี๋ยวไปซานหรอ
อันไหนก็แดก
เดี๋ยว เดี๋ยวไปซาน
ไม่เลือกแดก อยู่นู่นก็แดก
ไปป้านยาวไหมไม่เอา
อยู่ไหนก็แดก
กูยาวยาวตรงกดหรอ ยาวหัวตรงกด
ฉันอยากจะแดก ไม่เลือก
ค่ะก็ทั้งหมด230นะคะ2 นะคะถูกมากค่ะแล้วร้านนี้
อันนู้นก็แดก อันนั้นก็แดก
น้องเชอรี่ confirm ว่าอร่อยจริงๆนะคะ
อันไหนก็แดก
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปรอในร้านเลยค่ะก่อนเรากินหม่าล่านะคะ
ไม่เลือกแดก
เดี๋ยวเราต้องมาซื้อน้ำแก้เผ็ดคือน้ำอะไรเชอรี่
เป็นน้ำมะนาว
น้ำมะนาวนะคะ 100%ไหม
รีหมอง 100% ค่ะดูได้จากหน้าร้านนะคะ
100% สั่งว่าอะไร
นี่ไงนี่ราคานี่ไม่
เลี้ยงมองเหรอ เยาเหลียงมองตาเปหรือจงเป
เยาคันเตอ
เยาตาเปเหรอ
นี่
เหลียงเป ตุยตาเปเหลียงเป
นี่นะคะ
อยู่นู่นก็แดก อยู่ไหนก็แดก ฉันอยากจะ แดก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อันนู้นก็แดก
เราได้มาแล้วนะคะเป็นน้ำมะนาว
อันนั้นก็แดก
100% นะคะน้องเชอรี่บอกว่าอร่อยโอเคค่ะไปกินหม่าล่ากันค่ะไป
อันไหนก็แดก ไม่เลือกแดก
แล้วนะคะ ว้าว
100 เหรียญ
น่าทานมาก อันนี้ใส่อะไรคะ
เราจะใส่พริกเพิ่มนะคะ
มาแล้วนะคะของ Kook Kai ก็มาแล้วนะคะ เป็นโชโตฟูหม่าล่านะคะ
อ๋อ那个是它，没关系啦，没关系。
โชโตฟูหม่าล่านะคะ
谢谢。
หม่าล่าน้ำซุปเต้าหู้เหม็นนะคะแล้วใส่เต้าหู้เหม็นนะคะคือหอมมากเนาะนี่น้องเชอรี่นะคะพามากินร้านนี้น้องเชอรี่บอก confirm ว่าอร่อยจริงใช่ไหมคะ
อร่อยตรงนี้ตรงผักมันเป็นเผาชาแต่เป็นผักดอง
แล้วมันรสชาติลองชิมรสชาติท่านผู้ชมแล้วก็อธิบายท่านผู้ชมดู รสชาติเป็นไงคะ
แซ่บเสด็จเลย
ไม่ใช่รสชาติมันสไตล์ยังไงมันเป็นยังไง
ผักดองมันเปรี้ยวๆอร่อย
เปรี้ยวๆนัวๆหรอ
มันเป็นกะหล่ำดองอะค่ะ
เผ็ดเผ็ดพริกหม่าล่าใช่ไหม
แล้วเผ็ดอันนี้ด้วยเราใส่น้ำพริกเพิ่มไป
พริก อ๋อพริกเพิ่มพริกเผาเพิ่ม
ใครมาก็ชงเชิญร้านนี้นะคะราคากันเองไม่แพง
ค่ะถ้าอู่ฮั่นหมดอ่ะมีโอกาสได้มาไต้หวันมาชิมเนาะ
ค่ะ
ติดต่อน้องเชอรี่ได้เอาเฟซบุ๊กอะไรคะ
ไม่ต้องติดต่อ
เชอรี่คันๆนะคะถ้าเป็นไกด์นำเที่ยวจ้างเธอเป็นไกด์นำเที่ยวได้นะคะ
ไม่ต้องติดต่อค่ะ MRT 12พอค่ะแล้วก็เดินหา
ค่ะเอาชิมอีกคำหนึ่งเอาซดน้ำไหม
ต่อไปเป็นน้ำแม่
ดี นะดีนะ โอเคถึงตา Kook Kai ชิมบ้างนะคะถึงตา Kook Kai ชิมแล้วนะคะ จะลองดูว่ามันจะอร่อยสมคำอย่างที่น้องเชอรี่บอกหรือเปล่า
ถ้าอยากได้เผ็ดต้องใส่น้ำจิ้มอีก
แล้วไก่ชิมน้ำก่อน รสมากเลยอ่ะมันเปรี้ยวๆอ่ะเหมือนต้มยำอ่ะ
เข้าชายเหรอคะ
ใช่แล้วไก่ชิมคำหนึ่ง
แล้วก็กินกันรังร้อนๆเลย
ขอซดน้ำอีกคำแล้วกันน้ำมันดีมากน้ำซุปคือดี นี่ ดี มาค่ะกินกันค่ะ
อยู่นู่นก็แดก อยู่ไหนก็แดก ฉันอยากจะแด ก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อันนู้นก็แดก อันนั้นก็แดก อันไหนก็ แดก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อยู่นู่นก็แดก อยู่ไหนก็แดก ฉันอยากจะ แดก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อันนู้นก็แดก อันนั้นก็แดก อันไหนก็แด ก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อยู่นู่นก็แดก อยู่ไหนก็แดก ฉันอยากจะ แดก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อยู่นู่นก็แดก
ค่ะ Kook Kai ขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับร้านนี้
อยู่ไหนก็แดก
Kook Kai
ฉันอยากจะแดก
ไม่เลือกแดกให้ผ่านนะคะถ้ามีโอกาสได้มาไต้หวันก็มาลองชิมนะคะที่เกาสงนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ Kook Kai ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไม่เลือกแด ก อันนู้นก็แดก อันนั้นก็แดก
Subscribe Kook Kai ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Kook Kai ลาไปก่อนนะคะคลิปหน้า
อันไหนก็แดก ไม่เลือกแด
Kook Kai จะพาไปแดกอะไรอย่าลืมติดตามนะคะบ๊ายบาย
ก อยู่นู่นก็แดก อยู่ไหนก็แดก ฉันอยากจะ แดก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก อันนู้นก็แดก อันนั้นก็แดก อันไหนก็ แดก
Do you wanna know?
ไม่เลือกแดก